ชินไม่ให้เกียรติบทเลยนะ โอ้โห
เป็นพี่พี่ออกจากวงการบันเทิงแล้วนะ
แต่
คัดดิวะ บอกว่าไม่ผ่านไงล่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเถื่อนมากอะ
ถ้าทะเลาะขนาดนี้เรื่องอื่นขนาดไหน
นางแพทย์สยาแกคิดเหรอว่าแกจะมาแย่งผัวฉันได้
เมียน้อย
อะไรอะไรอีกเมีย
เมียเมียหลวง
เมียน้อย มึงดูเรื่องอะไรเนี่ยเมียน้อย
หนึ่ง สองสาม
ไม่ใช่ต้องไหวเป็นละคร
อะไรอ่ะ
เรายังไม่ได้ทำผลงานอะไรเลยนะเนี่ย
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อีนางใบ้ว่าสี่แผ่นดิน โอ้ยสองกระจกแก้ว
ใช้ prop ให้เกิดประโยชน์
bro
งานละครต้องเข้าแล้วอะ
ขอพูดคำหนึ่งได้ปะ
ว่า
พจมานบ้านสายทองนะครับเก็บเสื้อผ้าของคุณชายเอาไปซักในกระมังสีฟ้าห้ามสีเขียวนะพี่ห้ามสีเขียวเด็ดขาดนะครับ
ฉันจะต้องชนะใจคุณชายให้ได้เขาให้ซักในกระมังสีฟ้าหรือสีเขียวแล้วนะฉันลืมไปเนี่ย
มันจะมีคาถาที่พี่ต้องจำมันจะมี dialogue ก็คือไปซะไอ้เต้าผีไปเยย
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ทำไม มันหนาวอย่างนี้ ไปซะไอ้เต้าไปตายเยยไปซะไอ้เต้าไปตายเยยไปซะไอ้เต้าไปตายเยยโอมเพียง โอ๊ย เลือด ต้องห้ามเลือดสินะ
แต่เธอคิดก่อนนะว่านาฬิกาเธอกันน้ำหรือเปล่า
ขอเปลี่ยนมือขอเปลี่ยนมือ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปอย่าลืมนะเอาไก่มาก่อนแล้วยังยังไม่ย่างนะตอนแรกยังไม่ย่างก่อน
พูดก่อนหรือย่างก่อน ไก่หิวค่ะอยากกินไก่ อุดิบกินไม่ได้ อ้อ มีไฟ กูต้องพูดก่อนหรือกูต้องย่างก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ความสนุกได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ SUNDAE ที วี กันได้เลยจ้า